มาครับพี่น้อง ตีปลาโดครับพี่น้องเย็นสดครับ อึ๊บ ไปทางไหนหมดเนาะปลาโดนี่ นี่ ปลาโดไปใส่หมดเนาะพี่น้อง มันคือเงียบครับ เดี๋ยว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  ถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวเพิ่งมาเลยก่อนอยู่บ่เอาเอา อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้ว
เอาแล้วครับ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เข้าไปได้แล้วครับโดนแล้ว ตัวปลาแม่นสีมา
โอ้ โอ้ผมตีอยู่ทั้งปุ่นครับมันกัดอยู่ทั้งพี่ เอาเอาเอา โอ้
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆบุรุษลุกไปใช่
กิปเปอร์อยู่ไหนกิปเปอร์
ไปแล้วครับเลี้ยงเลย ได้แล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยว
เต็มปากแล้วครับ
เต็มอยู่เต็มอยู่
เนี่ยกิปเปอร์บ่ได้เอามา
ฮะ
เองบ่ได้กิปเปอร์มา
โอ้ย
ตั้งไว้เครื่องบ่ได้กล้อง บ่ได้ช็อตกัดเลยพี่น้อง
กัดกัดบ่ได้เฮ็ดจังไดบ่เล็กดึงขึ้นเองได้บ่
บ่ได้ มันเขาเล็กบ่น่ะ
มันเข้าแก้ม เข้าแก้ม
โอ้ย
ได้อยู่
โลโลกว่าครับพี่น้อง
จับสลิงจับสลิง ครับพี่น้อง
นะครับพี่น้อง ว่าแม่นมาบ่ตันครับ
กล้องมันตั้งคนละทางครับพี่น้อง อืม
บ่แม่นไม่พุ่นครับบ่ได้กิน
โอ้
เกือบสองได้ครับ ประมาณสองมั้ง
ได้อยู่ได้อยู่สักสองโล
ฮะ ได้สองวะ
บ่หนาหอดปะได้อยู่บ่สอง
ได้เยอะสอง มันบ่อนครับผมเห็นมันบ่อน
โอ้ สัตว์ตุ่มเลย
เดี๋ยวครับบอกแล้วว่าเล็กมีช็อตประดูให้เบิ่งครับ
เฮ้
เจ้าครับ
ยเจียวเจียว
ของบ่าวแม่นมันนั่น คลิปมีปัญหาครับถ่ายบ่ได้ ถ่ายได้อยู่แต่ว่าคลิปบ่าวแม่นมีปัญหา ได้อยู่ครับสอง
นู่น ทิ้งเบ็ดไปฝุ่นไหม
<laughs>
ยังท่านเดี๋ยวหมุนอยู่
โอ้ไป
เดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งนะครับพี่น้องไปเก็บภาพนิ่งกันครับ
ตามล่าสำเร็จแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่บ่าวแม่นอยู่พุ่นครับบ่าวแม่นอยู่พุ่นอยู่คนละบ่องผมมายืนตีอยู่นี่ ผมเห็นมันขึ้นจิบอยู่ ตีอยู่ประมาณ สิบไม้พุ่นละว่ามันสิกัดให้ ปลาได้อยู่ครับปลานี่สองโลอยู่ หรือโลกว่าๆล่ะเดี๋ยวจะไปขึ้นตั้งให้เบิ่งครับมื้อแลง เจ้าพี่น้องก็ตามคลิปต่อไปครับ ก็ตามตัวต่อไปพี่น้อง
หาบ่เห็นครับ ได้แต่ขอเดียวก็เอาซ้ำนั่นแหละครับบ่าวเล็กกำลัง มาแล้วครับ มาขึ้นตรง
ได้ป่ะพี่
ในตัวหนึ่งครับ
จักโล
โลโลกว่าๆ
ฮะ
ประมาณสักโลกว่าๆครับ
อ๋อ
ก็ไม่ถึงสองโลหรอก
กัดเมื่อกี้นี่นะ
ครับ อุ้ยขายาวเถอะ
ครับบ่บ่แม่นครับ
อู้ทำไมขายาวเถอะ
เดี๋ยวเก็บสายไว้ ไว้ผูกเบ็ดตัดออกใส่กระเป๋า กบยางพร้อมพี่น้อง
โอ้ไผคือกาหาเอากบยางมาตี
กบยางตีไปดูบ่แม่นแท้ๆครับ
โอ้
กิบนี่กิบบ่แม่นเด้นี่
โอ้แม่นบ่
กิบ เอากัดดู อู้ใส่ชอบพูดเหรอ
บ่ทอดจิบหรอก
เอากิบมันตี ใส่ไปไว้ เอาเลย
เดี๋ยวเข้าไปไม้ข้างใน
เดี๋ยวเขาไปบอกมันกัดมันนั่นพี่น้อง ครับมันผมว่าถ่ายให้พี่น้องถ่ายแล้ว บ่ได้เอาลงครับมันกัดบ่ถือเออมันกัดถืออยู่ กัดถือแต่บ่ได้ตัว
พี่น้องกันแล้วครับกันแล้วกันแล้ว กันแล้วครับ
โอ้ย
อืม เป็นไหน
ไปแล้วครับพี่น้อง เราเขียดไปกินแล้ว
โอ้
มันขาบจื้อจื้อจื้ออยู่หันน่ะ ผมว่าตอนนี้ยำ
โอ
โอ้ตก้ ซัดบึ้มเลยพี่น้องกาดว่าแตกครับ โอ้ย
ไม่น่าเลยเด็กเลย
ไม่บ่เองไม่เอาขาขึ้น มันปล่อยสองขาเลยไงมันเลยขับวิดตัว
มันจะขาบอีกไหมฮะ
ครับ
โอ้ไม่เดียวเอาเลยเว้ย
โอ้โหยังถูกยังอยู่สร้างไงแล้วสั่นออกมาตูมเลย
ตัวใหญ่คันเดียวนะเมื่อกี้
โอ้ย พี่น้องไปทำนี่ละเดี๋ยวมือหลังค่อยเบิ่งไหม ตีประคอกันครับ
โอ้เสียดายเสียดาย
เลยบอกลงให้พี่น้องเบิ่งฮะ ได้ไหม เออทิ้งเลยก็ได้ครับพี่น้องถึงบ้านแล้วครับมาสรุปเบิ่งครับว่ามันจะได้โลปลาตัวนี้อยู่ประมาณสองโลครับ สองโล สองโลบ่ไหลเลยครับ สองโลขีดหนึ่งสองโลสองขีดนี่แหละครับ ไงอยู่พี่น้องเต็มกระมังอะไรเลย เอา
ปลาอะไรอะ
ถือไว้ถือไว้ ถือไว้ นะ นี่ครับพี่น้องปลา ได้อยู่ครับ ประมาณสองโลเลยพี่น้อง ประมาณสองโลขีดหนึ่งสองโลสองขีดนี่นะครับ เจ้าพี่น้องเจ้าเจ้าครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้ด้วยครับ คนละหนึ่งซับสไครต์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ กำลังใจให้น้องให้นุ่งนะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ก็จบสนิทนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย